สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอ test นะครับ ก็คือการ ถ้าเห็นบอร์ดนี้คนที่เขาเล่นเขาอาจจะรู้นะครับว่ามันคืออะไร นี่นะครับเป็น RS-485 to TTL นะครับทำไมต้อง TTL เพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวพระเอกของเรา เป็นสัญญาณระดับ TTL ก็ตัวนี้จะเป็นชิปที่มีต่อ Wi-Fi ได้ ส่วนตัวนี้เป็น USB to RS-485 นะครับ แล้วก็ใช้ Modbus Poll นะครับ ในการเป็นตัว Master โดยฝั่งนี้จะเป็น Monitor นะครับ ของบอร์ดตัวนี้นะครับ บอร์ด VMOS แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็น gauge แสดงค่านะครับ ก็คือโปรเจกต์นี้จะต้องต่อกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราไม่ได้ต่อกับตัวที่เป็น PLC จริง ก็ต่อกับที่เป็นโปรแกรมจำลองนี่แหละครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองเขียนค่าลงใน holding register เบอร์ 0 นะครับ ตอนนี้ค่า 30 เดี๋ยวเขียนเป็นสัก 90 นะครับ แล้วก็ลอง send เข้าไปดู ตอนนี้ก็จะชี้ไปที่ 90 นะครับ ส่วนมอนิเตอร์ฝั่งนี้ก็เป็น 90 topic ที่ผมลองเขียนเป็น temperature นะครับ ให้สังเกตตรงนี้เอา ส่วนอื่นๆจะเป็นค่าที่ random ขึ้นมานะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ถ้าเอาไปรันกับ PLC จริงๆ